สวัสดีครับเพื่อนๆขอต้อนรับเข้าสู่ช่องของ 3ts Channel นะครับวันนี้ เราก็อยู่กันในเกมเดิมเลยนะเพื่อนก็คือเกม Ni no Kuni Cross Worlds นะครับแต่วันเนี้ย ผมจะมีสาระมาแล้วเพื่อน <laughs> ไม่ไร้สาระนะวันนี้มีสาระนะก็คือเดี๋ยวจะเอาตัวของสารผู้พัฒนาล่าสุดก็คือวันนี้เลยวันที่16นี้เลยนะครับเดี๋ยวมา อัปเดตให้เพื่อนๆฟังไวๆว่าจะมีคอนเทนต์อีเวนต์อะไรใหม่เข้ามาบ้างนะครับแล้วก็ตัวของกิจกรรมใหม่ๆด้วยนะครับว่ามีอะไรบ้างเราจะได้ เตรียมตัวกันก่อนนะเพื่อนว่าเราจะต้องเตรียมอะไรกันบ้างเตรียมเงินหรือเตรียมอะไรเพื่อจะรอคอนเทนต์เขานะครับ แล้วก็ตัวร้านค้าเนี่ยอันเนี้ยยังไม่บอกนะเพื่อนผมก็อยากรู้ว่าจะเข้ามาขายใหม่เพราะว่าจริงๆอ่ะ ผมมาแอบจัดมันแล้วเพื่อนๆนะปะเนี่ย แต่ผมยังไม่ได้กดรับที่ผมเคยบอกเพื่อนจะได้ปะอันเนี้ยพูดเบาๆนะเดี๋ยวคนรู้เยอะฮะ ไอเนี้ยผมซื้อมาแล้วนะตอนแรกลังเลแต่ก็ มันคุ้มอ่ะนึกออกปะคือก็ต้องซื้ออ่ะไออันเนี้ยเนี่ย 2,700 กว่าๆนะฮะแต่ผมเติมจากร้านก็เหลือประมาณ 2,200 เพื่อน 2,200 2,300 มาเนี่ยก็ลงไปเยอะอยู่นะ ประมาณยังไงแหละเอ้ยหรือ 2,000 นิดๆวะจำไม่ได้จำราคาไม่ได้ละแต่ว่าผมซื้อหลายอันรวมๆกันอะนะครับก็ ลองดูเพื่อนคือมันจะหมดแล้วก็ลองดูนะครับว่าจะใช้ไหมเพราะว่าผมจะเอาน้องฟูฟูเนี่ยมา ทำอีเวนต์ Time Attack นะครับเดี๋ยว มาแชร์เทคนิค Time Attack ด้วยก็ได้ครับว่าทำไงได้คะแนนเยอะเดี๋ยวทำคลิปหน้าแล้วกันนะครับ พอดีผมมันยังไม่ลงเหมือนกันก็เลยเดี๋ยวขอดูข้อมูลนิดนึงก่อนนะครับอ่ะไป <laughs> เดี๋ยวนานเดี๋ยวคลิปมันจะนานเกินไปมาเดี๋ยวเราเข้าคอนเทนต์หลักของคลิปนี้ก่อนนะครับปะฮะไปด้วยกันนะ มาครับเพื่อนเดี๋ยวเรามาดูตัวของข้อมูลหลักๆกันผมขอซูมนิดนึงนะให้ตัวมันใหญ่ๆนะเพราะว่าผมว่า ผมเคยมาดูแล้วมันมองไม่ค่อยเห็นนะเพื่อนๆหรือผมแก่วะ อ่ะมาก็สารจากผู้พัฒนานะครับจะมีอะไรบ้างก็คือหนึ่งก็คือเรื่องของเพิ่มระบบสลักอุปกรณ์ระบบสลักมาแล้วนะครับอ่ะเพลงมา <laughs> ไม่ได้เดี๋ยวบินนะเดี๋ยวบินนะ <laughs> แค่ <laughs> ผมนึกถึงเพลงคือเพลงนี้ผมชอบไงมันอยู่ในหัวตอนนี้นะ พอมีคำอะไรมาเกี่ยวข้องรู้สึกว่าเพลงมันจะขึ้นในหัวตลอดเลยนะโอเคมานอกเรื่องแล้วมาต่อกันนะครับก็คืออะไรบ้างก็คือ ท่านโซไดเวอร์จะเลื่อนอุปกรณ์ถึงขั้น6ถึง6ดาวครบทุกชิ้นเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆเราเองก็ตกใจกับการ <laughs> โอเคคือเขาบอกมันว่าเหมือนพวกเราเนี่ยเลื่อนขั้นกันเร็วมากนะครับเราเลยต้องเขาเลยต้องเพิ่มระบบสลักอุปกรณ์เข้ามานะครับ ซึ่งระบบอันนี้เองนะครับ จะใช้ยาขัดเงาและหินเลื่อนขั้นอุปกรณ์ที่สะสมไว้ในกระเป๋า โอเคเท่ากับว่าเป็นการบอกไกลๆแล้วเพื่อนหนึ่งคือน้ำยาขัดนะครับกับหินพวกเลื่อนขั้นทั้งหมดที่เราได้จาก dungeon เนี่ยอย่าเพิ่งเอาไปขายหรือย่อยเล่นนะเก็บไว้นะครับพยายามเก็บไว้ให้เยอะที่สุดเพราะมันจะมีผลต่อเรื่องการสลักอาวุธแล้วนะครับอ่ะต่อมา ถามว่าเพิ่มอะไรได้บ้างก็คือเพิ่มพลังโจมตีของอาวุธพลังโจมตีธาตุพลังป้องกันของเครื่องป้องกันพลังชีวิตพลังวงหลีกโอ้โหก็เพิ่มหมดทุกอย่างแหละเพิ่ม stat ง่ายๆนะครับเพราะว่าเราต้องใช้กำจัด monster ที่แข็งแกร่งขึ้นใน Chaos Field แห่งใหม่นะเพื่อนๆมาใหม่นะครับที่จะเกิดขึ้นนะอ่ะโอเค อันนี้ก็จะเป็นภาพตัวอย่างการสลักนะครับก็คือเหมือน อันเนี้ยเรามีตัวอาวุธ4ดาวหรือทียพื้นฟ้าอะไรเงี้ยเราสามารถใช้แค่3ดาวแต่อัพ6นะเพื่อนๆนะต้องอัพไปถึง6ดาวถึงจะสามารถสลักได้นะครับก็คืออันเนี้ย นะครับก็คืออันนี้ <laughs> พูดแล้วงงเองอ่ะก็คือเราต้องเลื่อนขั้นไปถึง6ดาวก่อนนะครับเลเวล30ขึ้นไปอ่ะโอเคโอเคโอเคอันนี้ต่ออ๋อฮะ ใช้ชนิดเดียวกันในการสลัก ชนิดเดียวกัน ผมเข้าใจว่าคำว่าชนิดเดียวกันเนี่ยก็คือน่าจะเป็นประเภทอาวุธหรือประเภทแบบอุปกรณ์หรือประเภทเครื่องประดับคงกับประเภทเดียวกันแต่ถ้าถามว่าต้องธาตุเดียวกันไหมอันเนี้ยไม่แน่ใจเดี๋ยวไว้ ผมหาข้อมูลเพิ่มเติมให้ดีกว่านะเพื่อนๆนะแต่คือรูปตัวอย่างเขาอ่ะมันดันใช้ธาตุตรงไง อันเนี้ยมันก็ make sense อยู่แล้วคือธาตุพืชใช้ธาตุพืชมัน make sense ไง แต่ไม่รู้ว่าเรามีธาตุอื่นเยอะที่เพื่อนๆบางคนอาจจะได้ธาตุแบบอย่างผมมาธาตุน้ำเยอะไงผมก็อยากรู้เหมือนกันว่าธาตุน้ำผมไม่สามารถอัพเป็นอื่นได้เปล่าหรือแต่ผมจะสลักได้แต่ธาตุน้ำนะโอเคเดี๋ยวมาหาข้อมูลเพิ่มให้นะครับ อ่ะต่อมาก็คือ ชื่อคอนเทนต์ เสริมพลังสามารถหลังพัฒนาอุปกรณ์เสร็จสิ้น เราจึงคาดว่านี่จะเป็นเป้าหมายในการเพิ่มพลังต่อสู้ของท่าน Soul Diver หลายๆท่านอ่ะโอเคมันก็คือมันการดันพลังอีกแบบหนึ่งโดยที่ ถ้าเกิดเพื่อนบางคนตันแล้วอ่ะมันก็ต้องไปตีบวกนึกออกปะซึ่งตีบวกมันเปลืองแล้วก็มันเสี่ยงนะผมว่าอันนี้ก็เป็นอีกทางเรื่องหนึ่งอาจจะดีกว่าก็ได้นะครับมาดูกัน อ่ะจบแล้วเหรอโอเค <laughs> โอเควันนี้ก็จบแล้วนะครับก็เดี๋ยวไว้คอนเทนต์คร่าวๆก่อนเดี๋ยวเรามาดูด้วยกันนะครับเพื่อนๆนะอ่ะมาที่ต่อที่2ก็คือเรื่องของ Chaos Field ใหม่ที่ดูสวยจังเลยอ่ะมันเหมือนแบบป่าเวทมนต์อะไรอย่างนี้เลยนึกออกปะเหมือนแบบดินแดนเวทมนต์อ่ะ มันคือภาพปราสาทอควาริสในอดีต เหรอ มันก็สวยเหมือนกันนะ อ่ะมาต่อฮะ เงื่อนไขมีอะไรบ้างนะครับ ก็คือท่าน Soul Diver เวลตั้งแต่100ขึ้นไป100ขึ้นไปนะ สามารถมาล่า monster ได้โดยปราสาทอควาริสในอดีต เป็น Chaos Field แห่งที่3ถัดจากโบราณสถานแห่งอดีตกาลและอู่ต่อเรือสัตว์อากาศ สามารถเข้าได้ตั้งแต่102เลเวลวงเล็บไว้นะฮะดอกจันแดงๆไว้เลยว่า102ขึ้นไปนะอย่างผมมาเพิ่ง90กว่า ผมไปไม่ได้ <laughs> เพราะฉะนั้นเพื่อนๆถ้าคนไหนที่เวลยังไม่ถึงและอยากรีบขึ้นนะครับก็พยายามอัดเลเวลให้ถึงแล้วกันแต่ถ้าบางคนที่ถึงไปแล้วก็เตรียมตัวเก็บพวก Energy Drink อะไรไว้รอแล้วกันนะครับว่า มันจะมีอะไรให้เราฟาร์มบ้างนะครับอ่ะ เราคาดหวังว่าการเพิ่ม Chaos Field แห่งใหม่จะช่วยลดปัญหาประสิทธิภาพในการล่ามอนไม่เพียงพอโอเคก็คือมีพี่ๆบางคนที่เขาเวลเยอะแล้วอ่ะเขาก็จะไปกระจุกกันอยู่ที่แบบชั้น2นึกออกปะคือเวลเขาเยอะไปแล้วอ่ะก็จะไปแย่งกันนะอันนี้ก็จะเป็นตัวหนึ่งที่ระบายออกนะครับอ่ะโอเค ก็ถือว่าคือพวกเราเวลกันไวต้องยอมรับนะ <laughs> คือเซิร์ฟเวอร์ global เวลกันไวมากนะครับจนต้องแบบเขาต้องเพิ่มรีบเพิ่ม dungeon อ่ะนะครับอ่ะมา จึงสามารถรับ EP ได้มากยิ่งขึ้น drop เช่นอัญมณีหน้าตำราเวทโอเคอัญมณีเดี๋ยวนี้โอเคครับ อีกทั้งยังคาดหวังเรื่องการเพิ่มพลังการต่อสู้เพิ่มเติมจากการเก็บสะสมผลึกหิมะ ที่เป็นของพื้นเมืองเฉพาะได้อีกด้วยนะครับก็คืออันเนี้ย เขาจะมีของพื้นเมืองของใน Chaos ชั้น 3 ด้วยนะครับ นอกจากนี้ยังมีการรับหินสลักที่ต้องใช้สลัก อาวุธได้อีกด้วยนะครับซึ่ง เราคาดว่าที่แห่งนี้จะเป็นพื้นที่ล่าหลักของท่านโซเดเวอร์ในภายหลังก็คือหมายความว่าถ้าเกิดเพื่อนๆเริ่มตันกันแล้วอ่ะเราก็ต้องมาล่าตัวเนี้ยเพื่อจะสลักอาวุธขึ้นไปนะครับเดี๋ยวผมแอบดูหน่อยข้างบนหน่อยนะ โอเค ผมอ่านข้ามอันนี้ไปเพื่อนๆก็คือ แรกๆอ่ะเราอาจจะใช้อาวุธแค่6ดาวในการสลักนะครับแต่ถ้าในช่วงหลังของการสลักอ่ะต้องใช้หินสลัก เป็นวัตถุดิบด้วยครับอ่ะผมอ่านข้ามไปนะย้อนให้นะครับก็คือเราอ่ะต้องใช้ตัวหินสลักด้วยนะเพื่อนนะคือหาจากเคออสใหม่นี่แหละ ซึ่งถ้าถามผมผมว่าเดือดแน่นะถ้าคนที่ต้องการจะเร่งพลังอีกอ่ะผมว่าเนี้ยเป็นจุดหนึ่งที่แบบโอ้โหฆ่ากันยับอ่ะ <laughs> ฆ่ากันฟาร์มยับไปเพื่อนนะอ่ะเดี๋ยวผมพาไปดูนะครับ เดี๋ยวค่อยพาไปดูแล้วกันอ่ะขออ่านให้จบก่อนมา ก็คืออันนี้คือความคืบหน้าเกี่ยวกับการ ระงับการใช้งานพวกโปรแกรมแฮกหรือโปรแกรมผิดกฎหมายพวกแบบที่เราเห็นแบบ ประกายแสงสีทองอย่างโคโนฮะนึกออกปะ <laughs> คือวิบับกันจะจัดนะฮะก็คือเขาก็เริ่มมีการแบนแล้วแหละนะเพื่อนๆนะแต่ว่าที่อันนี้เดี๋ยวผมอ่านคร่าวๆนะ ก็คือมีการจับแหละแต่ผมเห็นการแบนของเขาอ่ะไม่เยอะนะเอาตรงๆนะพูดตามตรงเลยนะครับคือน้อยมากนะ แบบที่เขาขึ้นประกาศทุกวันอ่ะแบนแบบ7 ID 8 ID เองเอาจริงไม่เยอะนะแต่ผมว่าเขาน่าจะเพิ่มระบบการป้องกันมาเพิ่มเติมแหละที่พอจะทราบมานะครับ แล้วก็โอเค ในสัปดาห์นี้เราหนึ่งกันนะ ชุบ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  โอเคก็คือ หลังจากอัปเดตวันที่7กันยามานี้นะครับก็คือเพิ่มระบบการป้องกันแฮกก็คือถ้าเกิดว่าไอ้หุบเขาลาวาถ้าสมมติเขาตรวจจับได้เขาจะเด้งออกจากคอนเทนต์โดยอัตโนมัตินะเพื่อนๆนะซึ่ง พบว่า โอเค ซึ่งอันนี้ผมเห็นด้วยนะว่าแบบระบบมีการตรวจเจอแล้วเขาเด้งออกเพราะผมเป็นบ่อย ผมไม่ได้ใช้นะเพื่อนนะ <laughs> ไอ้เขาเป็นบ่อยหมายถึงว่าผมมาไปจับคู่ใช่ปะแต่ผมมักจะต้องเหมือนแบบเหมือนคนคนหนึ่งของทีมเราจะเด้งออกอะนึกออกปะคือแบบปกติมันจะจับคู่แล้วมาเลยใช่ปะเนี่ยต้องเหมือนรอแป๊บหนึ่งอะรอเหมือนจับคู่แมตช์ใหม่อะ ผมก็เลยเดาว่า น่าจะเป็นเพราะ anti ตัวนี้แหละ anti-cheat ตัวนี้แหละที่ทำงานนะ เพราะว่าแต่ก่อนผมอะคือส่วนมากก็จับแล้วได้เลยจะมีน้อยมากที่แบบว่าจับแล้วก็รอเพราะมีคนนึงหลุดนึกออกปะแต่ตอนหลังๆอะเป็นเยอะเอาตรงๆนะเพื่อนคือ10เกมอะเป็นประมาณ5ครึ่งหนึ่งอะเอาพูดจริงเกือบครึ่งนะ ก็คิดว่าน่าจะเป็นโปรแกรมนี้ที่มันตรวจเจอนะก็เลยเด้งออกไปนะครับอ่ะแล้วบอกว่า เราขอแจ้งให้ทราบอีกครั้งว่าผู้มีพฤติกรรมการเล่นผิดปกติซ้ำๆนะครับจะถูกระงับการใช้งานเด็ดขาดก็คือที่ทราบมาตอนนี้เพื่อนๆคือเขาระงับการใช้งานแค่1วันนะครับแค่1วันนะที่เพื่อนๆเห็นรายชื่อโดนแบนกันนะแบนแค่1วันก่อนนะครับเพื่อตักเตือนแล้วอีกวันนึงเขาก็เล่นได้แต่ว่าเหมือนเขาบอกว่าถ้าเกิดเราแบบทำผิดซ้ำๆซ้ำๆซ้ำๆอย่างเงี้ยมันจะ โดนแบนถาวรแต่ถ้าถามผมจริงๆอ่ะเกมอื่นเขาดุกว่านี้นะเพื่อนคือเกมอื่นอ่ะแบบไม่คุยเลยนะอย่างแรกก็ล็อกก็โดนยิง IP เลยนะครับนึกออกปะ คือแบบรู้ว่าแค่บอทเหมือนเพื่อนๆบอทหนึ่งตัวใช่ปะแต่เล่น ID อีกตัวหนึ่งอ่ะสมมติบอทโดนยิง IP ขึ้นมาแป๊บเดียวเนี่ย ID หลักโดนด้วยนะเพื่อนนึกออกปะทั้งที่ ID หลักเราเล่นมือนะเราไม่ได้เปิดบอทนะแต่เพื่อนแต่เขาแบบแบนโหดอ่ะคือแบนโหดจริงนะก็คือแบบทำให้บอทมันก็มีแหละอาวุธตรงนะมันก็มีแต่เขาก็หาวิธีแบบให้มันยากขึ้นกว่านั้นหน่อยนึงอ่ะแต่อันนี้คือแบบถ้ายังแบนอยู่แบบแค่1วันแล้วกลับมาเล่นได้ผมว่าโอกาสที่แบบ เขาจะใช้โปรแกรมอ่ะมันก็ยังมีอ่ะเพื่อนๆนึกออกปะ พอไม่รู้ว่ากี่ครั้งอ่ะถึงจะแบนถาวรนะ ก็ เป็นความคิดเห็นส่วนตัวนั้นเพื่อนนะก็อาจจะฝากทีมผู้พัฒนาลองดูแล้วกันนะครับว่าจะยังไงดีเพราะว่าจากบางคนที่เขาเล่นแบบด้วยการที่เขาเติมเงินแล้วเขาเล่นนะเขาเจอพวกนี้เขาก็แอบน้อยใจเหมือนกันนะว่าแบบเขาเติมตั้งเยอะแต่เขาสู้พวกนี้ไม่ได้นะก็ฝากไว้นะครับอ่ะ มาลุยกันต่อ ฟืบฟืบฟืบโอเคก็บอกกระตือรือร้นก็ 6-7 คนเดี๋ยวเพื่อนนะไม่เยอะหรอกนะครับแต่ว่าก็เพื่อนๆบางคนที่เจออย่างเงี้ยก็รบกวนอัดคลิปหรือถ่ายให้ส่งให้กับแอดมินในทีมในแบบในแฟนเพจเขาก็ได้นะให้เขาไปตรวจสอบนะครับ เขาจะได้มีหลักฐานแล้วก็ทำงานได้เร็วขึ้นนะเพื่อนนะเราจะได้ช่วยสังคมเกมนี้มาให้มันน่าอยู่อ่ะอย่างน้อยก็ไม่ต้องมีโปรพวกแบบมันโกงเกินไปอ่ะสงสารพวกคนที่เขาเล่นเองเนาะ อ่ะ ในการอัปเดตครั้งนี้เราจะขยายเวลสูงสุดด้วยครับโดยคาดหวังทุกท่านจะสู่กับระบบสลักอุปกรณ์ที่เข้ามาใหม่เพราะมาใจขยายเลเวลโอเคก็คือเวล ไม่ตันนะขึ้นไปต่อเรื่อยๆอ่ะ จบคร่าวๆสารผู้พัฒนาประมาณนี้เดี๋ยวผมพาไปดูอะไรก่อนดี อันนี้แล้วกันมา ก็คือพวกไอ้ของอันเนี้ยคืออันนี้เพื่อนๆนี่ผมรอไปแล้วนะฮะก็คือตัวนี้นะครับ เนี่ย ตาม dungeon ใหม่ๆอุ้ยตายแล้วเน็ตไม่ดีอายจังเลยอะ
Here.
อายจังเลยอะนะฮะผมก็เปิดจากช่องคนอื่นเหมือนกันนะครับของคุณอะไรนะจำไม่ได้แล้วเนี่ย มันคืออันนี้เพื่อนๆนะครับก็คือใน Chaos ใหม่อ่ะ เราจะต้องมาเก็บพวกนี้ด้วยซึ่งมันจะได้ค่า stat นะครับพวกเก็บพวกกับเหมือนเศษเสี้ยวดวงดาวทั้งหมดนะครับ เป็นของพื้นเมืองเพิ่มเติมนะเพื่อนต้องเก็บนะครับ อ่ะเดี๋ยวดูต่อนะแล้วก็เดี๋ยวมาดูอันนี้กันต่อเพื่อนๆก็คือ ในระบบของการใช้หินสลักเนี่ยหินสลักอะครับมันมีทุกอย่างเลยนะเพื่อนตั้งแต่อาวุธ อุปกรณ์เครื่องประดับอุปกรณ์สวมใส่ มี3แบบเลยนะเพื่อนเดี๋ยวผมเปิดให้ดูนะครับ อันไหนเอ่ยอันนี้มั้ง เห็นปะ อันนี้คือหินสลักที่ drop ในดันตัวใหม่นะเพื่อนๆนะก็คือหินสลักที่เป็นเนี่ยอาวุธ นะครับอาวุธแล้วก็สีฟ้าอาวุธนะครับสีเขียวเป็นอุปกรณ์ป้องกันนะครับแล้วก็ สีส้มเป็นเครื่องประดับนะครับแล้วก็ข้างขวาเนี่ยจะเป็นน้ำยาเพื่อนๆถามว่าน้ำยาทำอะไรครับน้ำยามีหน้าที่เหมือนกับ Energy Drink กับ Collecting Aroma นะครับก็คือเป็นการเพิ่มอัตราการตกของหินพวกนี้ให้มากขึ้นนะเพื่อนๆก็คืออันนี้จะ drop ใน Chaos ใหม่เท่านั้นนะครับก็ ดูแบบยุ่งยากขึ้นอีกหนึ่งป่ะกดแบบโอ้โหโดนน้ำยากันแหลกละ <laughs> นึกออกปะผมว่าเผลอๆเอาตรงนะเผลอๆมันจะมีไอแพ็คนี้อีกอะไอแพ็คแบบ daily อะนึกออกปะ ไอ daily หินสลักอะที่จะเพิ่ม buff 200% เหมือนไอ daily เธออะไรที่ผมโดนอยู่เนี่ยไม่แน่นะโอ้โหแบบ เกมนี้มันเก่งจริงอ่ะผมพูดตรงๆนะมันเก่งจริงนะถ้ามันมีนะผมพูดไว้ก่อนเลยผมว่ามีอ่ะผมพูดไว้ก่อนเลยนะนี่ก่อนคอนเทนต์เข้านะผมพูดไว้ก่อนนะเพื่อนจำไว้เลยนะผมพูดไว้ว่าจะมีนะเดี๋ยวลองดูกันนะครับก็ลองดูเพื่อนๆก็มีประมาณนึงเลยเดี๋ยวส่วนของระบบสลักแต่ละอันเพิ่มอะไรบ้างกันเดี๋ยวผมว่าผมไปหาข้อมูลเพิ่มมาทำคลิปแยกให้ดีกว่านะเพราะว่าเดี๋ยวคลิปนี้มันนานมากแล้วอะเดี๋ยวเรายังไม่พูดกิจกรรมเลยเนี่ย <laughs> มัวแต่พูดอะไรก็ไม่รู้โอเคเอาเพื่อนไป ก็ประมาณนี้นะหินสลักเดี๋ยวไปดูกิจกรรมกันดีกว่านะครับไป กิจกรรมนะครับก็คืออันนี้คือตามหาตราแห่งการสลัก เสียงมันจะตั้งเหนือวะ <laughs> ก็โอเคฮะก็คือการเคลียร์ mission และรางวัลต่างๆก็คือโอเค mission หลักคืออะไรบ้างทำอะไรบ้างก็คือปกติที่เราทำทุกวันนั่นคือเคลียร์นกนางแอ่นกวาดล้าง Emergent ผจญภัยลานประลอง Emergent กระจาย monster ใน field Chaos ก็ทั่วไปเพื่อนๆคือเราทำทุกวันอยู่แล้วถ้าคนเล่นนะอ่ะรางวัลมีอะไรบ้างกล่องเลือกหินสลักอุปกรณ์ก็คือไอ้กล่องเลือกหิน3สีเมื่อกี้ผมไม่รู้ว่าจะเลือกได้เยอะได้หมดเลยหรือเปล่าหรือว่าได้แค่บางอันนะลองดูนะครับแล้วก็น้ำยาสูตรลับ หินสลักอาวุธเครื่องป้องกันเครื่องประดับก็คืออันเมื่อกี้แหละเพื่อนๆที่ผมเปิดให้ดูเนอะปะคืออันนี้เนี่ย ไอ้น้ำยานี่แหละเนี่ยเห็นไหมน้ำยาพวกนี้คือจะแจกให้ ก็อารมณ์เหมือนไอ Daily Terite อ่ะไอ Aroma Terite อ่ะที่แจกให้เราลองยาก่อนนะเพื่อนพอเรารู้สึกว่าติดใจมันหอมหวานนึกออกปะก็มาขาย <laughs> มาขายเรานะก็อ่ะต่อไปกล่องหินเลื่อนขั้นนะครับเพื่อนๆแล้วก็เทอร์ไรแบบผูกมัดนะครับก็เอาปกติกล่องเลือกอุปกรณ์4ดาวโอเคกล่องเลือกก็ถือว่าโอเคนะ อย่างไรเราก็ไม่ต้องสุ่มนะครับอ่ะมาต่อกิจกรรมตามหาสมบัติมีอะไรบ้างเอ่ยเลือกสมบัติที่ต้องการ1อย่างจากสมบัติ3อย่างนะครับ เข็มทิศตามหาสมบัติเมื่อเคมิชั่นกิจกรรมอ่ะทำอะไรบ้างเอ่ย สนามฝึกเช็คชื่อ dungeon พัฒนาภารกิจวันนี้โอเคปกติฮะ กล่องตกแต่งพาหนะ4ดาวโอเค คูปองสุ่มอุปกรณ์นิเมเจน costume กี่ใบไม่รู้นะครับแต่ได้นะ ขวดเยลลี่ไม้ขนนกน้ำยาขัดเงา2หินเสริมโอเคปุ๊บรูปปั้นฟิเนลวิบวับ รูปปั้นฟิเนลวิบวับคืออันที่มันขายได้ตังค์ป่ะใช่ป่ะน่าจะใช่มั้ง อ่ะต่อมาสุดท้ายเลยนะครับก็คือ กิจกรรม Hot Time นะครับ Hot Time ก็เหมือนเดิมเพื่อนๆเพิ่มเปอร์เซ็นต์ buff ก็มีวิญญาณของพื้นเมืองแล้วก็พัฒนาการกับโกก็เดาว่าเหมือนเดิมเพื่อนๆเสาร์อาทิตย์เนาะเสาร์อาทิตย์สักก็เสาร์อาทิตย์แหละก็คงเสาร์อาทิตย์หน้านะครับน่าจะมีกิจกรรมนี้เพิ่มเข้ามานะก็ ลองดูเพื่อนๆ นะวันนี้มาเร็วๆเร็วทุกคลิปนะ อัปเดตเสร็จเรียบร้อยแล้วเพื่อนๆก็ทั้งหมดที่เขาจะเข้ามานะครับก็เดี๋ยวไว้เขาเข้ามาจริงเดี๋ยวเราไปดูด้วยกันนะครับว่าจะมีอะไรบ้างนะเพื่อนๆนะแล้วก็เดี๋ยวที่ผมบอกไว้คือระบบพวกสลักอ่ะผมขออนุญาตไปหาข้อมูลเพิ่มเติมอีกนิดนึงว่ามันยังไงนะคือยังไม่ชัวร์ก็เลยไม่กล้าบอกนะครับเดี๋ยวทำคลิปแยกต่างหากให้นะจริงๆติดคลิปเพื่อนๆมาเยอะมากเลยเดี๋ยวจะรีบทำให้นะ เอาจริงติดเยอะมากเลยนี่ขนาดลงทุกวันนะเนี่ยนะก็ยังทำไม่ทันนะอ่ะก็ขอให้เพื่อนๆด้วยนะครับแต่รีบจะ ทำให้หมดทุกคนนั่นแหละนะครับมา ปิดคลิปกันดีกว่าเพื่อนๆมาก็ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ได้ข้อมูลได้ความรู้นะครับรบกวนเพื่อนๆกดไลค์และกด Subscribe ให้ผมนิดนึงนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับแล้วก็จะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ข้อมูลคลิปใหม่ของช่องเราด้วยนะครับแล้วก็ ถ้าเกิด ลืมโทษลืม What the fuck? เพื่อนๆรบกวนเพื่อนๆกดกระดิ่งติดตามไว้ด้วยนะเพื่อนนะก็คือเวลาเราลงคลิปใหม่เนี่ยจะได้เห็นคลิปเราก่อนใครเลยนะครับเพื่อนๆเพราะว่าเวลาที่ผมลงคลิปอะกว่าผมจะไปโปรโมตตามเพจนะครับผมก็ใช้เวลาประมาณนึงเลยนะก็อาจจะแบบช้าหน่อยนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือตอนนี้ผมทำตัวของแฟนเพจไว้แล้วด้วยนะนี่ตามนี้เลยนะฮะก็แฟนเพจอาจจะมีข้อมูลที่แบบบอกเวลาในการลงก่อนล่วงหน้าอะไรเงี้ยคือผมอาจจะไม่ได้ประกาศทาง YouTube นะก็อาจจะประกาศทางแฟนเพจมากกว่านะครับก็รบกวนเพื่อนกดติดตามไว้นิดนึงแล้วกันนะครับจะได้รู้ว่าเราจะมีการลงคลิปอะไรเกมอะไรบ้างในเวลาไหนบ้างนะครับเราจะได้แบบรู้ก่อนด้วยนะแล้วเผื่อจะมีอะไรอัปเดตที่เร็วๆก็ เดี๋ยวจะ มีอัปเดตให้ก่อนด้วยนะครับก็เลยมากด follow หรือติดตามหรือกดไลค์กันสักนิดนึงนะให้กำลังใจผมด้วยนะครับแล้วก็ สุดท้ายนี้เลยนะครับถ้าเกิดมีอะไรก็คอมเมนต์ไว้ข้างล่างนะผมจะพยายามมาอ่านทุกๆคอมเมนต์นะครับแล้วก็จะตอบให้เลยทุกคอมเมนต์นะครับแต่ถ้าเกิดอะไรที่ไม่ชัวร์ผมจะหาข้อมูลให้ก่อนนะครับแล้วก็ ลืมเลย ลืมเพื่อนๆลืมขอโทษมันจะมีโค้ด2ตัวนะที่มาใหม่นะเพื่อนๆนะก็เดี๋ยว ผมขึ้นให้ตามนี้เลยนะครับเดี๋ยวผมพิมพ์ไว้ให้ข้างล่างรายละเอียดคลิปด้วยนะครับแล้วก็เดี๋ยวจะพิมพ์ช่องการกรอกไว้ด้วยนะครับว่ากรอกข้างไหนแล้วก็ยังไงนะ อย่าลืมไปกรอกรับของนะครับของแจกฟรีนะครับจะเป็นตัวของฟุนเนียแล้วก็เป็นของเงินมั้งผมไม่แน่ใจเป็น2โค้ดที่เราไปครบ100วันของตัวไลฟ์ของพวกสตรีมเมอร์นะครับอ่ะโอเคเพื่อนๆอ่ะ หมดจริงๆแล้วไม่น่าลืมแล้วนี่คือพูดไปด้วยนึกไปด้วยนะ แต่ไม่น่าจะลืมแล้วนะครับก็เดี๋ยวไว้คลิปหน้าเราเจอกันใหม่แล้วกันนะครับเพื่อนบ๊ายบายครับผม